เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
มาอีกหนึ่งคู่ดีกว่าหมอควงคู่นี้หลายๆคนก็รอคอยนั่นคือ
อ่ะคู่ไหนคู่ไหน คู่ไหนคู่ไหน
น้องบัวกับน้องพลหลายๆคนก็ลุ้นกันว่าสรุปคู่นี้เนี่ยจะเกินจิ้นกันหรือเปล่าเพราะบอกแบบนี้เล็กซี่แอบไปสืบทราบมาคุณผู้ชมขาว่าน้องพลเนี่ยเขาโสดมาห้าปีแล้วนะ
อุ้ยตายแล้ว โอ
รวมไปถึง้ค่ะสเปคของน้องพลเนี่ยเขาบอกว่าชอบผู้หญิงยิ้มเก่ง
อืม
ยิ้มหวานและน้องบัวนลินทิพย์ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่ยิ้มสวยยิ้มหวานและน้องบัวเนี่ยก็โส
โอ
ด้
ยแล้วยิ้มยิ้มน่ารักด้วยเนาะ
ถูกต้องโอกาสที่จะเป็นแฟนกันเนี่ยเราว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขามีไลน์กัน
ครับ อืม อ่า
เขามีการคุยกันเขามีการแบบทักหากงหากันนะจนหลายๆคนบอกว่าโอกาสที่จะเป็นแฟนกันเนี่ยเป็นไปได้ไหม น้องพลบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมีแฟนเนี่ยไม่ได้รีบเปิดหรือว่าไม่ได้รีบปิดโอกาสแต่อย่างใดนะถ้าความรักจะเข้ามาจริงๆเนี่ยแต่ตอนนี้คือทำงาน
อืม อืม
ทำงานอย่างเดียวและก็ได้รับความรักจากแฟนคลับ
อืม
โอ้ยแฟนคลับรักตายเลย
เนาะ
คุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงความรักจากคนรอบข้างทั้งหมดรวมไปถึงน้องบัวด้วยอันนี้ดิฉันเติมเอง
อ่า เออ
นะคือถ้าบอกแบบนี้หลายๆคนเนี่ยก็ลุ้นกันว่าโอกาสจะเป็นแฟนกันได้ไหมพลบอกว่ามีคู่จิ้นนามว่าเนี่ยนะเขาบอกแบบนี้เลยว่ากับบัวเนี่ยเราเป็น partner ที่ดีต่อกัน
อืม อืม
สนิทกันเชื่อใจกันคนเลยคิดว่าเราเนี่ยเป็นแฟนกันได้ไหม
อ่า
สำหรับผมเนี่ยจุดนี้คือจุดที่ดีที่สุดแล้วสนิทกันแบบนี้ดีที่สุดแล้ววันหนึ่งจะมากกว่านี้
อืม
ก็แล้วแต่
เรื่องของอนาคตเนาะ
แต่ตอนนี้มันดีที่สุด
อ่า
นั่นนั่นตอบแบบมีเรสนัยใช่
แค่นี้ก็โอเคแล้ว อืม
ตอบแบบมีเรสนัยรุ้นกันต่อไปคุณผู้ชมแต่เราคิดว่านะถ้าใครที่ลงเรือลำนี้แล้วเนี่ยพายต่อพายต่อแล้วก็พายต่อเชื่อแน่ว่าถึงฝั่ง
ถ้าอย่าหยุด อืม อืม
อีกคนหนึ่งโสดอีกคนหนึ่งก็โสด
อ่าก็ลุ้นกันต่อไปสำหรับคู่นี้
จริง น้องพลก็อยากมีแฟนเหมือนกันนะ
เนาะ
อื
เออ
ม
ก็น่ารักน่ารักนะครับ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS